ปรับราคาลงจากหน้าป้ายผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ กับตัว honda jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย มีส่วนลดจากหน้าป้ายให้ สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ คุ้มค่าคุ้มราคารับชมให้จบคลิปกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐ เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะนัดมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัว honda jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้มีการปรับลดราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เดิมที่นะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ มีการปรับลดราคาลงจากหน้าป้ายให้ เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เลขไมล์อยู่ แปดหมื่น กิโลนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่เป็นสาย Honda บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ เก้ากไก่จอจาน แปดหนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมไฟเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ สีดำเดิมจากโรงงานนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อกระทะนะคะ สเปคเดิมโรงงาน เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ตัวเริ่มต้นเลยนะ แต่ว่าออปชั่นก็ถือว่าโอเคนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ มีกุญแจสำรองให้ครบเลยนะ มาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับบอดี้ภายในของรถคันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นโทนสีดำนะมือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้ด้วยนะคะ มีระบบกันลื่นไถลแล้วก็ใช้โหมด econ นะคะ โหมดประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูด้านในนะคะ เดิมๆไม่มีรอยไขแล้วก็มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านข้างก็มีมาให้นะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ พวงมาลัยสามก้านเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ ไมล์น้อยนะคะ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะลูกค้าอ่าไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์แน่นอนนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาเกียร์ออโต้นะ มีที่วางแก้วน้ำด้านในให้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาด แล้วก็เบาะผ้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้า ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ได้รถ Honda ไปใช้งานกันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เขาเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ลูกค้า เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะ พับเบาะง่ายๆเลยนะคะ เขาจะมีตัวดันพับเบาะอยู่ด้านข้างนะคะ ลูกค้ากดนะ แล้วก็พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของรถ Honda นะคะ เวลาที่พับเบาะเนี่ยเขาจะเป็นระนาบเดียวกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ลงก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เอาลงแล้วก็สามารถพับได้เลยนะ นี่ข้อดีของรถ Honda นะคะ เวลาพับเบาะจะเป็นระนาบเดียวกันนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ พวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตตะเข็บกระดูกงูเนี่ยเดิมๆเลยนะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ คุณภาพคลัตช์เกรด เอ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ไมล์ก็น้อยนะ แปดหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟเบรกลูกที่สามมีเห็นชัดเจน กระจกหลังก็ติดตัวไรฝ้ามาให้นะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะ ลูกค้า บอดี้กว้างนะคะ ลูกค้าแล้วก็พับเบาะได้สองฝั่ง เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าว พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยมีเห็นชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะคะ บอดี้เดิมซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียง สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ รีบทักรีบโทรมาหานัดได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนแล้วก็คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบติดฟิล์มให้รอบคัน สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ภาษีพรบทางร้านดูแลให้ มี warranty หลังการขายให้นะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ได้ส่วนลดจากหน้าป้ายตั้ง สองหมื่น บาทนะคะ จาก สี่แสนเก้าพัน นะ เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่น ไม่มีสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้า คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ รูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ แล้วก็ตาปั๊มมีให้เห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ผ่อนสบายๆ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง รถมือเดียวนะคะ กระจกเดิมกุญแจสำรองครบนะคะ ไมล์ แปดหมื่น กิโลนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ